ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของการลงทุนนะทุกคน
อืม
หลายๆคนบอก การเปย์เหรอ ก็คือการลงทุนเงินใช่ไหมจริงๆมันจริงๆมันไม่ได้เฉพาะเรื่องเงินนะ
ใช่ไหมใช่ไหม เออมันมีอย่างอื่นอีกอ่า
เออการลงทุนเนี่ยนะมันมันเป็นเรื่องของการลงใจอ่ะ
อ
เออ การลงคืวามจริงใจใช่ไหม
ม
การลงทุนความซื่อสัตย์ใช่ไหม ทุกอย่างคือการลงทุนในความรักหมดเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่แค่เรื่องเม็ดเงิน เรื่องการเปย์เรื่องตัวเงินเท่านั้นนะคะ ทีเนี้ยในความสัมพันธ์เนี่ย คนสองคนมันควรจะมี balance ของการลงทุน
ไม่ไม่ต่างกันมากเออ
ถูกไหม เออ มันไม่ได้แบบว่าห่างกันขนาดนั้นใช่ป่ะ
อ่าสมมติสมมติผู้ชายรวยผู้หญิงไม่ได้รวย
อืม
ผู้ชายลงเงินอย่างเดียวแล้วผู้หญิงบอกว่าอุ้ยอย่างนี้ฉันก็รวยไม่เท่าเขาฉันต้องลงเงินเท่าเขาไหมไม่จำเป็น
อืม
ไม่จำเป็นแต่คุณต้องมีสิ่งที่มันชดเชยได้ทัดเทียมกับสิ่งที่เขาลงสมมติเขาลงเงินเนี่ย เออเขาอาจจะทำงานหนักนะอาจจะไม่ได้รวยแต่เขาลงเงินเยอะเอาซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อปรนเปรอคุณคุณมีอะไรคืนเขาบ้างนะครับความสบายใจ
เออ
เอ่อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขารู้สึกอยากอยู่กับคุณไปนานๆมีไหมเอออันนี้แหละคือความเขาเรียกว่า
อืม อืม
balance ของความสัมพันธ์นะครับ
นะ เออ อย่างสมมุติแบบว่าผู้ชายแบบกลับมาบ้านเครียดๆอย่างเงี้ย
อืม
ผู้หญิงทำให้ผู้ชายหายเครียดได้ไหม
อืม เอออ่า
เออหรือว่าพอกลับมาปุ๊บ ก็เจอมาเจอเรื่องที่บ้านอีกชวนทะเลาะเรื่องที่บ้านอีก
เออมาซ้ำ ซ้ำเข้าไปอีกเออ
เออนะแบบ
ระเบิดลงระเบิดลงอ่า
ระเบิดลงนะคะ มันก็เลยจะกลายเป็นว่าในในความรักเนี่ย ถ้าผู้ชายเขาลงทุนกับเราฝ่ายเดียว
อืม
แล้วเขาไม่ได้อะไรตอบแทนกลับคืนมาเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสบายใจ
อืม
เรื่องความการลดความเครียดอะไรก็ตามเนี่ย มันก็เลยทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขาอยากจะไปลงทุนกับคนอื่น
ใช่โอ้ยเรามีคอร์สเยอะมาก คุณเล่าปัญหามาก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะแนะนำว่าเอ้ยปัญหานี้มันต้องเรียนอันนี้ หรือเรียนอันนี้อันเดียวพอละ หรือเรียนอันนี้ควบกับอันนี้นะครับ
ค่ะ
หรือแบบนี้โอ้โหมัน seriously มากมาเลย อาการสาหัสแล้วมาทักโค้ช เอ่อนัด coaching เลยนะครับ